องมอง สองมองมิสู้ให้ตัน สองหรือสามหลายหมองอยู่สามหมองนะเนาะ สามหมองนะเนาะแล้วก็ เล่นเดือพันว่างวกซ้ายงวกขวาจากเทือนว่าเออ อย่ามั่วนะครับนะไททันคันเก่า ถึงยึดไปแล้วครับครับ อ่า บ่เกี่ยวครับเราจะจะเจ้าสิดูข้างไหนขี่รถต่ำมาซื้อเหล็กซื้อถึงนั่นเหล็กนะนับภาษาอย่าง อยู่สกลนครเนี่ย ขี่รถต่ำมา เบิ่งนี่นะครับนะสามบ่องนะ เหยียบเบรก ห้าสิบหกเมตร ไททัน สี่ประตูเป็นรถเก๋ง ตัดตอนสุดท้าย แสนกว่าล้านบาท แล้วก็ไปติดลม อยู่หน้าหนองบัว ขึ้นได้ว่าได้อ่า อย่ามั่วนะครับนะ สองแล้ววะ สามตัวดิบหน้าบ้านนี่ อย่ามั่วนะครับ เงินจะใช้ก็จะว่าโอนเข้าบัญชี Google นั้นว่า เงินผมอยู่บัญชี Google นะครับนะ อยู่บัญชี Google บริษัท Google อย่าลืมนะครับประเทศอังกฤษอย่าลืมนะครับนะ